สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ Mini Thairish นะคะ วิดีโอนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองสงขลาค่ะ ขึ้นจากเกาะหลีเป๊ะเราก็เช่ารถกันที่สนามบินหาดใหญ่และมุ่งหน้ามาที่นี่เลย เราจะพักกันที่นี่หนึ่งคืนนะคะ โรงแรมนี้ชื่อโรงแรมสงขลาแต่แรกค่ะ บรรยากาศการตกแต่งโรงแรมก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่าสไตล์อะไร จีนหรือเวียดนามอันนี้ก็ไม่แน่ใจใครรู้ช่วยตอบทีนะคะ พวกเราเลือกพักที่โรงแรมนี้เพราะว่ามันใกล้สถานที่ต่างๆที่พวกเราจะไปไม่ว่าจะเป็นตลาดไนท์หรือว่าโอลด์ทาวน์ที่สงขลาค่ะ เราสองคนจะเป็นคนชอบที่พักที่อยู่ใกล้ชุมชนแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะ สะดวกสบายกว่า เดินไปแค่ สองถึงสาม นาทีก็ถึง night market แล้วนะคะ จากโรงแรมนี้ แล้วก็เดินประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีมั้งคะก็ถึงโอลด์ทาวน์แล้ว บรรยากาศภายในห้องพักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เห็นเตียงแล้วก็นึกถึงหนังจีนสมัยก่อนเลยค่ะทุกคน แต่ว่าเตียงจะแอบเล็กไปหน่อยนะคะ รวมๆก็ถือว่าโอเคค่ะ เพราะว่าเขามีเครื่องอำนวยความสะดวกให้ มีไดร์เป่าผมให้ชอบมากๆเลย ในฐานะที่เป็น backpacker ผมยาวอย่างเรา โรงแรมไหนที่มีไดร์เป่าผมให้ขอบคุณมากๆเลยนะคะ รอดตายแล้วเรา สามีเป็นคนตัวสูงค่ะทุกคน แล้วก็เนื่องจากว่าเตียงมันเป็นรูปไม้แกะสลักตะปุ่มตะป่ำแบบนั้นนะคะ สามีก็หัวโขกไปแล้วหนึ่ง เช็คอินเสร็จแล้วพวกเราก็เดินดูบรรยากาศรอบๆแถวโรงแรมนะคะ เย็นนี้เขาก็จะมี night market ค่ะ แต่ว่าตลาดยังไม่เปิดที่ ตื่นตาตื่นใจดีค่ะทุกคน เพราะว่าเราไม่เคยมา เดินผ่านราดหน้าร้านนั้นนะคะ คนเยอะมากๆเลยอยากกินมากๆ แต่ว่าพอเดินกลับมาร้านปิดแล้ว เดินมาถึงที่ถนนโอลด์ทาวน์นะคะ ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกถนนอะไร แถวๆถนนนางงามนี่แหละค่ะ เราเดินดูบรรยากาศรอบๆ ตึกหรือว่าบ้านเรือนต่างๆนะคะ ก็จะคล้ายๆภูเก็ตโอลด์ทาวน์เลยค่ะ แต่ว่าคนจะน้อยกว่า นี่ก็เป็นเวลาประมาณเกือบหกโมงแล้วนะคะ ร้านค้าหลายๆร้านก็เลยปิด หรือว่าอาจจะเป็นวันหยุดอันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะ เดินมาถึงตรงนี้เห็นคนถ่ายรูปเยอะค่ะ ก็เลยแวะดูเป็นวิวพระอาทิตย์ตกดินที่เกาะยอนะคะ บรรยากาศดีมากเลย เกาะยอก็เป็นที่ขึ้นชื่อของจังหวัดสงขลาเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราสองคนก็จะเดินทางไปที่เกาะยอกัน วิวน่าจะสวยเหมือนกันนะคะ แวะดูสถาปัตยกรรมสถานที่สำคัญต่างๆของจังหวัดสงขลา The Secret Garden คาเฟ่ในบ้านค่ะตรงนี้ จัดสวนได้น่ารักมากๆเลย แวะหาอะไรรองท้องเสร็จแล้วเราก็กลับไปที่ night market กันค่ะ แดดยังร้อนอยู่เลยนะคะทุกคน หนังตะลุงก็หาดูยากแล้วนะคะ สามีไม่เคยเห็นค่ะ ยืนดูเกือบครึ่งชั่วโมง เดินไปแอบแอบดูข้างหลังว่าเขาทำยังไงนะคะ จำได้ว่าเคยดูครั้งเดียวตอนสมัยเป็นเด็กค่ะหนังตะลุง Night Market ที่นี่ใหญ่มากๆเลยค่ะ พวกเราสองคนเดินจนขาลากก็ยังเดินไม่หมดเลย มีของกินแปลกๆเยอะเลยนะคะ อย่างเช่นลูกชิ้นย่างมะพร้าว อันนี้ก็ไม่เคยกินเหมือนกันค่ะ แวะซื้อข้าวซอยค่ะ ไปที่ไหนก็กินแต่ข้าวซอยอยู่นี่แหละ ทำยังไงได้ก็คนมันชอบอะเนาะ วันนี้สนุกมากๆเลย ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบนะคะ บ๊ายบาย